ของเด็กหรือเปล่า ป๊าดบ้านหลังบักใหญ่นี่จักบาทนี่ มีซิงช้านำ
นี่บ่
จะถ่ายรูปเหรอ
ยังบ่ทางพุ่นบ่ ส่งนะ
ไม่มีที่ลง เออ ใช่ งามอยู่ ไป ฮะ ถ่ายรูปหยังอีก ฉันลงมาแล้วนี่ อันนี้หญ้าญี่ปุ่นขอกำมั้ง วิวภูเขา อันนี้เป็นชั้นสองนะคะ ข้างล่างเป็นที่พักที่เราพักนะคะ ข้างล่างเป็นที่พักนะจ๊ะ ข้างบนชั้นสองนะคะ ก็จะเป็นวิวภูเขาอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นจุดอะไร จุดนั่งเล่น เอา ก็มองนั่นตัวนั้นมองกินเขา กี่โมงแล้ว ไหนก็ขึ้นไปตรงไหน อันนี้เราไปไหน ไปได้เหรอ บ้านพักมีทุกซอกทุกซอยทุกส่วน แล้วว่าเราเฮ็ดไปแบบว่าเฮ็ดทุกหม่องเลย นู่นไหม ไปตรงนู้นไหม จุดชมวิวอ่ะ นั่นไง ใช่หรือไม่ เราจะเดินเบาๆ เสียงนะ โอ้ยขับรถกลับอีกนี่มา โอ้ยชีวิตฉัน โอ้รถ อันนี้เป็นจุดกลางเต็นท์เหรอหรืออะไรเอาแบบนี้ก็เป็นบ้านพักเหรอ อ๋อแบบนี้ก็เป็นบ้านพัก บ้านพักหมดเลย
มาคู่มาเมียไหม
จะไปดูองุ่น
รถนั่นขั้นน่ะมันเกี่ยวกับตอนบ่มีอ่ะ เหมือนมาได้ ไม่เราอาจจะติดใครก็ได้เราไม่รู้ไง แต่แม่จะทำเบอร์เบอร์ก่อนแล้วกันอีฟ แม่ทำเบอร์แถวเนี้ย
เบ็ด
ใส่
ปุดเสียงหลุด แต่หาน้องไม่เจอเดี๋ยว
ไปคนละทาง
เส้นทาง เอ ที วี
โอ้ย ภาพนั้นจะสวยไป
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยเหมือนของเราเลยเนี่ย
แม่นค่ะ คล้ายๆกัน
คล้ายกันเลยเนี่ย
ใช่เหรอ
ตุยนอนได้
อ๋อ
นี่ไง แบบเราไม่ต้องไปแบบนั้นก็ได้มันเหมือนได้ทั้งคนเลย เนี่ยดูได้ดูได้นี่ไง
อ๋อ
รถบ้านเนี่ย
เป็นห้องพัก
เออรถบ้าน คือไทย โอเคนะเนี่ยนอนได้สองคน
อ
นอนได้สองคนืนี่นอนได้สองคนมีทีวีให้ดูด้วยมีแอร์
ม ตู้เย็น แอร์
เออมีแอร์มีตู้เย็นด้วยโอเคครบเลยเนี่ยถ้าคนไม่ชอบแบบนั้นเนาะ
มีตู้เย็นครบ อ๋อ
เมนูอาหารอาหารเรียบร้อยเลย เรียกนั่นไหนก็อยากได้รถบ้าน ไหนล่ะ
<laughs>
อันนั้นเป็นเป็นเต็นท์
อ๋อ แล้วแต่คนจะชอบ
นี่ไงแล้วแต่คนจะชอบ
อืม อันนี้จะเป็นเต็นท์
เป็นแบบเต็นท์นะคะ เป็นแบบเต็นท์ จิบใส่
นี่ข้างล่าง
ข้างล่าง แจ๊ะ นี่อันนี้ก็นอนได้สองห้องนอน
อื
มี
ม
มีแอร์ไหม
นี่นี่ค่ะ
มี
น่ะเด
ใช่มีแอร์มีระบบแอร์มีห้องมีโต๊ะนั่งเล่นด้วยนอนได้สองโอเคเลยแบบนี้ก็โอเค
เออ อืมมีหลายแบบ
อันนี้ตัวถ่ายไว้นะเดี๋ยวให้นะหนู
นี่ อันนี้ก็มี อันนี้ก็เป็นรถบ้านเหมือนกัน อันนี้ก็น่าจะเหมือนกันอุ้ยคันนู้นดูดิ อันนี้เป็นห้องน้ำแน่เลย
น่าจะ น่าจะคล้ายๆกัน น่าจะแม่นค่ะอ๋อ
อันนี้ห้องน้ำมีนั่งนั่งกินได้ตรงนี้ มีระบบห้องน้ำอืม
น่าจะเป็นห้องน้ำห้องน้ำรวม
ห้องน้ำรวม
อ๋อ
สวยด้วยตรงนี้สวยสวยสวยอันนี้ได้กี่คน สอง สอง สี่ หก แปดคน
แปดคน
แปดคนเนี่ย อันนี้ถูกกว่าดิ
น่าเนาะ
เออ
อืม โอ้
ยังไงไปนะเป็นแบบ
ยายห่วง
ไปมาก
เออ
อันนี้ถ่ายนิ่งๆหลานด้วยเป็นเท เออสบายจังเลย
เออ สบายจังเลย ดูแต่ละคนสิ ระวัง
เห็นสายตาแล้วสายตาพี่สาว
ไปเราไปหาย่าเร็ว
ได้ไหม
แพรไม่ลงน้ำแล้วเหรอคะ เป็นแกหนาวไหม
มามาดูที่ลมเล่น
หนาวเหรอ หนาว
สบายเลยย่านอนสบายเลย ยายนอนไหม ลูกตาก็ไปไปให้ไป
หายายดู ไปขยับไปอีก ขยับไปหน้า ไปเลยไป
เออ ไปสองคนเลย
เอามา
ไปเป็นไหมล่ะมูตา
เหมือนแบบประมาณ
โอ้
เอาแบบเหมือนมูตาไหม คิดไหมคิดไหม มาแล้ว เอาห่วงยางมา ไปไป ลงมา
หนาวมันหนาวนะอากาศมันเย็น
หนาวมากไหม ขึ้นข้างบนก่อนไหมลูก ขึ้นข้างบนน่ะแม่แม่ไปขึ้นข้างบนก่อน
หนาวอยู่ วิวตอนกลางคืนรู้สึกว่ากล้องเรามันจะ จะไม่ค่อยชัดเลยอ่ะ เดี๋ยวไง
จะไปแล้วนะ
ไปไหนกัน
นั่นไหน
กลับบ้านแล้วเหรอ
ไปสตาร์ทรถ ไปกันเลย ไป อันนี้พี่ขับพี่ขับ พี่ขับสองร้อยนั่นเนี่ยมุตาไม่ตกได้ไง
กินอะไร เปลี่ยนคนขับเหรอ โอ้เปลี่ยนคนซ้อนเหรอ ขับดีๆนะ กันแล้วนะคะทุกคน มันคันใหญ่เฉยๆไหมเนี่ย มันไม่มีแรง เออ ไปนู่นดิ มันมันไปได้ไหมอะ ไปได้ไหมเซเซ โอเคค่ะ
ยายหนึ่งคะ
เบรกเดียวกันเบรกเดียว
เบาๆค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น ไปเกียร์สามมันได้เกียร์อะไร
เกียร์สอง
ก็ถอยหลังก็ลองกดดูสิ
กลัวกดแล้วมัน ได้
ได้ไหมเมื่อกี้ทำไมมันเสียงงู
ไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนระหว่างทางกลัวเกียร์สามขึ้นไม่ได้
เกียร์สองมันก็ไปได้แล้วมันเล่นไปเรื่อย
ตอนแรกหนูมาเกียร์สามไปแล้ว
คุณต้องเอาเกียร์ต่ำ
ปล่อยเกียร์สอง
เหมือนเอาไปกลัวอันอัน
เวลาขับอะอย่าลืม คืออย่า
ไปกลัวอันอัน
เวลาขับอะอย่าลืม คืออย่าลืมอย่าลืม เรื่องเกียร์ถ้าต้องต่ำก็ต้องต่ำเบรกรถไม่มีแรง
ไปทางไหนเนี่ย
ไม่เนี่ยดูดูดูทางเลยนะน่ะป้ายเขียนอยู่นะ ก็กำเบรกเลย ลองกดดู กดดู คุณอย่าคุณอย่าแบบเอ้ยใส่แม่งเลยขึ้นไปไม่ได้
เอ๊ะ อ่าทำไมเป็นแบบนี้ เฮ้ย <laughs> พอแล้วเหรอ ตอนนี้ก็ถึงเวลาเช็คเอาท์แล้วนะคะทุกคน นี่ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ แล้วเราจะกลับมาใหม่ค่ะ สวยงามมากๆเลย